มาครับผมกับบทเรียนนี้นะครับ ถ้ามีคนถามว่าถ้าเกิดเราไม่อยากลงตัว Unity Editor หรือตัว Unreal Editor นะครับ เราจะทำ Content ที่เป็น VR ได้ไหมนะครับผม ก็มีจุด choice หนึ่งที่น่าจะใช้ได้เลยก็คือเจ้า A-Frame ครับผม A-Frame สามารถทำได้ทั้งตัว VR และ AR ครับผม อีกทั้งยัง support เจ้าตัว Oculus Quest 2 ด้วยครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันดูดีกว่าว่าวิธีการเขียนทำยังไงนะครับผม เข้าไปที่เว็บไซต์ aframe.io ครับผม เราจะมา set up environment กันนิดนึง ไปที่ doc ครับผม doc introduction มันจะบอกให้เราลอง copy ผมง่ายๆนะ ผมลอง copy ตัวนี้นะครับ A-Frame ปึ๊บ วางลงไปนี่คือ JS ที่ถูก minify แล้ว ผมจะทำการ more tools แล้วก็ save page as นะครับ เซตไว้ที่ไหนดี ผมจะไปที่ตัว desktop นะครับ desktop สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมว่า web xr มาดี web vr แล้วกัน ชื่อว่า web vr นะครับผม เซฟไว้ที่ไหนดี js เซฟไฟล์นี้ไว้ที่ js ครับ aframe.min.js เสร็จแล้วผมจะลองไปเข้าไปที่ firebase.google.com นะครับทำการแบบ deploy ขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมมี URL หนึ่งตัวแหละ ผมมีโปรเจกต์แล้วชื่อ DAYDEV XR เนี่ยตัวนี้แหละนะครับ ผมเคยสร้างไว้แล้วนะครับ โปรเจกต์มันคือ DAYDEV XR ผมจะเปิดตัว cmd ขึ้นมานะครับ cmd ขึ้นมา cd wax desktop นี่ desktop cd wax web ไม่ดิ web vr ถูกแล้วเมื่อกี้Firebase นะครับ init ลบลบ project ตามด้วย project DAYDEV XR นะครับ ชื่อ project DAYDEV XR implement ขึ้นไปเลยนะครับ วิธีการคือเดี๋ยวเราจะ test กันแบบ local host นี่แหละ ง่ายๆนะครับผม กด yes proceeding เรียกเป็น hosting ธรรมดาครับผม hosting ตัวแรกนะฮะ choice ยาวหน่อย enter public ชื่ออะไร web vr เมื่อกี้เราใช้ชื่อโฟลเดอร์ web vr มีไหม กด yes ก่อนแล้วกัน no เรียบร้อยนะครับ Firebase serve มันจะจำลอง personal server นะครับ ก่อนจะ deploy ขึ้นไปจริง นี่ desktop ชื่อโฟลเดอร์ localhost 5000 port 5000 วางดูดิ มาไหม มานะครับ มาโอเค ดังนั้นผมจะเปิดตัวโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาชื่อ VS Code Visual Studio Code ทำไมไม่เจอ เจอละ กดเปิดขึ้นมานะครับ Visual Studio Code เนี่ยจะเป็นการขออนุญาตปิดตัวนี้นะครับ Open folder นะครับ desktop web vr open มันมี JS ที่ผมเอาไฟล์เมื่อกี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะทำไมมันไม่มี ดูใหม่นะครับ เมื่อกี้ทำไมมันถึงไม่มา เมื่อกี้ทำไมไม่มา save ใหม่ more tools save page as ใหม่นะครับ อยู่ในนี้แหละ desktop save ฟึบ เมื่อกี้เผลอไปลบแน่ๆเลย มาแล้วนะครับ มาแล้ว aframe.min.js นะครับ ไฟล์ index นี่คือไฟล์แรกของเราเคลียร์ทิ้งครับ ไม่ทำบ้าง เคลียร์ทิ้ง เคลียร์ทิ้งไปเลย ไม่ต้องสนใจ เคลียร์ทิ้งไปเลย อ่ะ ง่ายๆครับผม มันมี html tag ที่เป็นตัวนี้มาให้ละ get start เขาบอกลองวางดูนะ เนื่องจากผมเอาไฟล์นี้มาไว้ในนี้ละ ผมก็เอามาแค่โฟลเดอร์นี้เลย js js มันมีตัวนี้อยู่แล้วไง อ่ะ box sphere cylinder plane ดูดิ refresh หนึ่งที่ box sphere cylinder plane ง่ายมากเลย ได้ VR หนึ่งตัวแล้วนะครับ VR ผมใช้ตัวนี้นะครับ WebXR Exporter นะครับ ลงติดตั้งตัวนี้นะครับ WebXR Exporter ไม่สิ WebXR Simulator Emulator Emulator นะครับ WebXR Emulator นี่ครับ API Emulator ติดตั้งเลยนะครับ ง่ายดี WebXR API Emulator นะครับ ติดตั้งลงใน Chrome เลย เวลาใช้งานก็คลิกที่ Inspect Inspect ปุ๊บ เราไปที่แท็บตัวนี้บางทีมันซ่อนอยู่นะบางทีมันซ่อนอยู่ข้างในเนี่ย WebXR จำลองเลือกเป็นรุ่นไหนก็เลือกเอาเนี่ยไว้ Quest นะครับจำลองเข้าโหมด VR ปั๊บ นี่เห็นไหมหัวพุ่งเข้าไปข้างหน้าปึ๊บนี่ปึ๊บ แขนมันมองไม่เห็นมันไม่รู้นะครับโอเค เราทำประมาณนี้แล้วกันเนาะนะตรงนี้นะครับ กลับไปที่ตัวนี้นะครับ ผมจะเคลียร์ sky ผมเก็บไว้นะ ผมจะใช้ sky ไว้นะครับ ท้องฟ้า sky ไว้ ผมลอง refresh หนึ่งรอบ เราจะได้ sky ท้องฟ้าที่เป็นสีเทา ผมต้องการเปลี่ยนท้องฟ้าที่เป็น sky สีฟ้านะครับ โค้ดตัวนี้เราไปหาที่ไหน เราไปหาตัว html code ผิดเลย color โทษที โค้ด color พิมพ์ผิดนะ เราไปหาท้องฟ้าสีฟ้ากันดีกว่า ท้องฟ้าสีฟ้าคือตรงนี้นะครับ นี่สีประมาณนี้ สีนี้เลย ปึ๊บ save refresh หนึ่งรอบดูสิมาไหมท้องฟ้าสีฟ้าเรียบร้อย ท้องฟ้าสีฟ้ามาแล้วนะครับ เราจะเริ่มทำการเขียนนะครับ เขียนตัวโค้ดกันเล็กน้อยนะครับ โค้ดเล็กน้อยที่เราจะเขียนกันคือมีอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยเราต้องทำการประกาศนะครับ ผมอยากจะใช้ตัว plane ขึ้นมาก่อน นะครับ ใน A scene เนี่ยโครงสร้างของ A scene นะครับขออนุญาตขยายปึ๊บปึ๊บเนี่ย ใน A scene จะเป็นโครงสร้างที่บอกว่าใน scene นั้นมีอะไรบ้างนะครับผม sky แล้วก็ sky นะครับ เราจะมาเขียนโค้ดที่เป็นตัว VR กันนะครับ VR นะฮะโค้ดที่ VR เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ผมจะอาจจะใส่ sky เข้าไปแล้วเนาะหนึ่งตัว ผมอาจจะต้องใส่ตัวสิ่งที่เรียกว่า 1 เลยตัวนี้ นะฮะ A plane พื้นนั่นแหละ กดปิดไว้ก่อน พื้นมันควรจะเป็นยังไงนะครับ พื้นบางทีมันก็จะใส่เป็น color นะครับ color สีเขียว เราไปหาสีเขียว เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ sharp วางปั๊บนะครับ color สีเขียว rotation นะครับ rotation เป็นลบ90ที่แกน x แล้วก็0ที่แกน y 0ที่แกน z นะครับผมตรงนี้ แล้วก็ความกว้างของมัน width ที่อะไรดี เอาสัก50แล้วกัน กว้างสัก50นะครับ ตามด้วย height 50เหมือนกัน height อยู่ที่50นะครับ save ดูดิ มาไหม save ปุ๊บ พื้นอยู่ข้างล่างเห็นไหมพื้นอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ width กับ height อยู่ที่ A plane อยู่ข้างล่างเลยนะครับตอนนี้ คือ sky อยู่ตรงไหนไม่รู้ เนี่ยนะครับ พื้นอยู่ตรงนี้ 90 ผมลองเอาลบ90ออกใส่0ปุ๊บนะครับใส่0 90 rotation อยู่ตรงนี้นะครับ sky อยู่ครบนะครับ A scene สิ่งที่ผมจะเอาเข้ามาในสิ่งแรกที่เราทำนะครับ เรามี plane แล้ว เรามี sky อะไรครบหมดแล้วนะครับ สิ่งที่จะเข้ามาคือสิ่งที่เราจะเรียกว่า controller ครับผม controller นี่ทำยังไง เราไปหาวิธีการนะครับ A ขีด entity ครับ entity จะมี 2 ตัว controller A entity A entity entity ตัวแรกที่เราจะใช้คืออะไร เราใส่ ID ให้มันนะครับ ID ตัวแรกคือ left แล้วกัน ID ให้มันคือ left นะครับ เป็น Oculus นะครับ ตัว TP ผิด Oculus นะครับ Oculus Touch นะกัน เป็น Joy Oculus Touch นะครับ dot control นะครับ มี s ด้วยนะ เท่ากับ hand นะครับ เป็น hand hand ฝั่งไหนเอ่ย hand ฝั่ง left นะครับ เป็น hand ฝั่ง left นะครับ ตัวนี้ hand ฝั่ง left จบ ID right Oculus Touch Control hand right นะครับ control hand right นะครับ ใน scene สุดท้ายมันควรต้องมี head เนาะตำแหน่ง head ตอนนี้เรามี sky มี plane มี hand ซ้ายขวาละเราควรต้องมีสิ่งแรกครับผม a ขีด camera camera ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับผม cursor ครับ a cursor เอา camera cursor มาใส่ ลองใส่อะไรไปตรงกลางสักชิ้นหนึ่งดีกว่า มีท้องฟ้ามีพื้นดินแล้วเราควรใส่ a box แล้วกัน ผมใส่ box เข้าไปนะครับ color e e 333 ใส่บล็อกเข้าไปตรงกลางนะครับ position นะครับวางตรงไหนดี position ควรจะเป็น 0 ที่แกน x 1 ที่แกน y -4 ถอยกลับไปถอยสัก-5ห่างไปประมาณนึงแล้วกัน-5คือถอยจากตัวละครนะครับถอยจากกล้องของเราไปนิดนึงนะครับผมก็ น่าจะหมดละใส่ a box เข้าไปนะครับ position ตรงพื้นก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนะ position ตรงพื้นก็อาจจะใส่ plane ก็ที่0แล้วกัน0 0เป็น-90ใหม่นะครับ refresh ใหม่หนึ่งรอบมันถึงจะเป็นอย่างนี้นะถึงจะเป็นพื้นดินอย่างเงี้ยเวลาก้มนะครับ กดโหมด VR ก็จะเห็นเป็นพื้นอย่างนี้โอเคแต่เราลองอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้คือหน้าจอมันเกิน-90แล้วผมจะลองไป test ในตัวแว่น VR อีกรอบหนึ่งครับผม ผมเข้ามาใน VR นะครับเข้าไปที่ localhost 5000 แล้วก็กดที่โหมด VR ก็จะเข้ามาก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมหยิบ controller ของผมนะครับแล้วก็สามารถที่จะ จัดการในการ control ตัว hand joystick แล้วก็จะมีจุดวงกลมข้างหน้าของผมเนี่ยในการบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเรามองไปที่ตำแหน่งไหนนะครับส่วนจอยนี่ก็จะมาเป็นโมเดลของมันเลยเราสามารถที่จะ replace โมเดลได้ครับผมก็จะเห็นว่าตอนนี้เราทำ Content ที่เป็น VR A-Frame นะครับง่ายๆเบาๆได้ละครับผม